สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินนะครับเข้าไปที่ G-Wallet นะครับโดยวิธีการเติมผ่านตู้ ATM นะครับผมซึ่งมีวิธีการที่ง่ายมากๆเช่นกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเติมเงินที่ตู้ ATM นะครับแนะนำว่าให้จดจำนะครับผมหมายเลข G-Wallet ของเราด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการดูเลข G-Wallet ก็ง่ายมากๆนะครับผมให้กดไปที่ G-Wallet สีเขียวตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาหน้านี้นะครับผมให้เรากดไปที่โลโก้แอปธนาคารอะไรก็ได้นะครับกดไปที่กรุงไทยแล้วกันนะครับ เมื่อกดเสร็จนะครับก็มาตรงนี้นะครับ ตู้ ATM นะครับ กดไปทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับอ่าโอเคนะครับ ข้างบนนี้นะครับผมมันคือเลข G Wallet ไอ ดี ของเรานะครับผมให้เราทำการจดจำหมายเลขตรงนี้ไว้นะครับ หรือไม่ก็จดใส่กระดาษไปก็ได้นะครับผมและเราก็สามารถที่จะนำเลขตรงนี้เนี่ยไปกรอกเติมเงินที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเติมเงินที่ตู้ ATM กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับก็ให้ทำการเสียบบัตร ATM เข้าไปที่เครื่องได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็กดรหัสนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วเลือกชำระเงินเติมเงินมือถือนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีสะสมทรัพย์นะครับ แล้วก็มาเลือก เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ อ่าแล้วเราก็มาใส่เลข G Wallet สิบห้า หลักของเราได้เลยนะครับ เลข G Wallet นะครับก็สามารถเปิดดูได้ที่แอปเป๋าตังนะครับผมตามที่แจ้งไปนะครับ ตอนกรอกนะครับก็ค่อยๆกรอกนะครับ ดูเลขให้ดีๆนะครับ ผมว่าเลขถูกหรือไม่นะครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มถูกต้องนะครับ เงินที่ต้องการเติมนะครับ ในที่นี้ผมจะเติม สามร้อย บาทนะครับ เมื่อใส่แล้วก็กดปุ่มถูกต้องนะครับ รอระบบแป๊บนึงอ่าก็จะแสดงหน้านี้ออกมานะครับ ให้เราตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ ครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลให้รอสักครู่นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมานะครับให้ไปเช็คกันที่แอปเป๋าตังนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่าเงินจะเข้ามาแบบนี้นะครับผม สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินที่ตู้ ATM นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet ผ่านที่ตู้ ATM ของธนาคารนะครับผมก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับผมได้ที่ตู้ ATM ทุกที่ทุกสาขาเลยนะครับ สามารถที่จะเติมเงินได้เลยนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหากมีคำถามหรือข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ